ผมย้ำคุณอีกรอบ
โอเคครับ ต่อไปผมจะไม่ฮิวคุณแล้วครับ
<laughs> ไม่ล้อเสียครับไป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  ว่าจะจบ mission นี้กูว่านานอะ
กูว่าถ้าเกิดทำเป็นคลิปนี่กูว่านะคงเฮียน่าดูอะ
<laughs> อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ว่าแต่สร้างมาเฮียครับเนี่ย สู้ท่านี้ไม่ได้ครับ บุ้ม
ฮัลโหลมาแต่ไม่สิ
เจลบ่นอะไรครับ วิสา
เจ๊บ่นเฮ้ย
เขาสู้กับตัวบอดี้ซิลเวอร์บอดี้โกครับ
Goblin Goblin Goblin
มันไม่ครับ โอเคครับ
ไม่ hardcore ครับ
ไปแล้วครับ
hardcore อย่างนี้
อย่างนี้เหรอ
คุณไม่เป็นปืนกลแหละดู
เฮ้ยอย่าฆ่าเขาอย่าฆ่าเขา
ก็ได้ผมไม่ฆ่าเขาอะไรครับ
ไม่ เอาชัวร์
ไม่ฆ่าเขาก็ได้ครับ
ไอ้เหี้ย
รู้สึกมึงกับกูนี่หลายแมตช์เหลือเกิน นี่ถ้าเป็นศัตรูกันนี่มึงไล่ฆ่ากูทั้งวันแน่เลย
กูว่านะ
จนกว่ากูจะออกจากเกมอะ
ถ้าเกิดทำออกมาเป็นคลิปอะไรนั่นน่ะกูว่าคงเละน่าดู
แบบ
เอ๊ะคุณเคยเจอ
เผาเผาเผาร้อนแรง เฮ้ยเราจะมาที่ทำไมไม่ใช่
คุณไม่เข้าใจมุกเหรอครับ
quest กลับกลับกลับ
ทำมาให้เนี่ย เขาทำที่เนี่ยมาเนี่ย
ไม่รู้
คุณต้องลองเดินเข้ามา
ทำไมครับ
คุณลองมาดูกันลองมาดูกัน เนี่ย ยังไงวะ
เพื่อ
เนี่ย
มันจะมีทางต่อแต่ก็ไม่ใช่
เนี่ย คุณไม่เข้าใจมุกของเขาครับเดินมาสิ
สัตว์ ปุ่น
เดี๋ยว
โอ้
เข้าใจเหรอครับ ถึงแก่นแท้เลยนะ
บินไป แม่ง I believe I can fly
เข้าใจถึงแก่นแท้
อ้าว
อ้าวหายไปแล้ว
ฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันยังไม่ตายฉันยังต้องหายใจ
โกโก้คันครับแนะนำ
มึ งฮิวกูได้เต็มมากเลย
อย่าฆ่าเขาอย่าฆ่าเขา
นั่ นที่นี้ผมจะเป็นคนให้คุณเล่นให้คุณไปบวกเองครับผมจะเป็นคอย defense ให้ครับ
โอเคครับ
defense ครั้งเนี้ยชนะแน่นอนไปเลย
ไปสิครับ
นอนแป๊บ บินแป๊บโอ้
ไปเลยไปเลย ไปเตียบ
เร็วๆผม support แล้ว
อ่ะผมไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้วนะ อ่ะผมไปแล้ว
มึงจะไปไหม ไปเองก็ได้วะ นี่แหละปล่อยมึงไป
ลาก่อนครับลาก่อนครับ
มึง2 คูณ 1กลัวอะไรครั้งเดียวกูก็ตาย ช่วยไหม triple kill triple kill เขาเรียก triple kill นะ
ทำเหี้ยครับ <laughs> ทำเหี้ยอะไร
มันไล่ฮิวมึงเลย อ๋อ เฮ้ยคราวนี้เราต้องเจอบอสแล้วครับ
ทำไงครับ แม่งบ่นเหี้ยอะไรครับเนี่ย
ช่างแม่ง
มันไม่ยอมมาช่วยเราลบสักทีครับ ต้องทำไงดีครับฐานีทัพเนี่ย
บ่นนักเอาไป มันมีความ hardcore เลย ดู hardcore จริงๆอย่างนี้
ไปซะไม่ลบก็ไปซะ ไปไม่ลบ ก็ไม่ต้องไป คุณครับคุณเนี่ย คุณก็ไปซะ
อ่าฮันเดเอสเจ็ดจะไปเท
คล้ายเรามาช่วยทำอะไรครับเนี่ย
ขายห่านั้นครับขายห่านั้นครับ
ไททันไททันไททัน
เฮ้ยนั่นมันไหนท่าน
ไททันครับไททัน
คาที่แม่ไอเล็ดด้วยวะ ยิงมัน เฮียเสียวหลังเสียวหลังวาบ โอ้
ไททัน
ใครตายบ้างวะกูไม่เห็น
ไททัน ไททัน
อุ้ยจุกจุก ยังจะหิวมันอีก
ตาย
เอายิงกันเอง ยังไงยังไง
อ้าวแม่ทัพหายไปไหนครับเนี่ย
กูไม่รู้
รู้สึกว่าแม่ทัพจะอยู่ในวงที่คุณยิงเมื่อกี้ครับ แม่งบ่นอะไรเนี่ย ไปครับไปครับ แม่งไม่สนแม่งบ่นครับ
ช่างแม่งไปต่อ
ไปออกเดินทาง จักไปไหนครับใจไม่ไปไหน
มาต่อ chapter ที่สอง
And so our young and bold wizard set forth on
เมื่อกี้มันเขียนว่า Attack on Goblin ครับ
quest, guiding them through.
มา skip ครับ
สงสัย Goblin น่าจะตัวใหญ่น่าดูครับ
ก็บินนะเชี่ยเกหน้าใครทักกูจังเลย ทักกูจังเลยตอนกูเล่นเกมกำลังจะ cast
คุณครับคุณครับ
แคท
เราพบ เศษซากของอะไรเนี่ย
Ye aldrig tes vatira taraka se desu.
นี่คือใครครับเนี่ย
มันคืออาจารย์ครับ
อาจารย์
คุณไม่อ่านสเกลด้วยครับมันมีอะไรให้ดูมันมีอะไรให้อ่านด้วย
ไม่รู้สิครับผมส่งวิญญาณครับ
โอเคครับผมก็ส่งคุณไปด้วย
โอ้โห ชุบด้วยดีครับ
ไปแล้วมันก็บินอยู่วะ
สู้ๆครับสู้ๆผมส่งกำลังใจตัวนี้
ดู tactic triple kill แม่ง
พ่อคุณตายครับ
ฮิวเพื่อนเป็นว่าเล่นอะ ให้นี่ดีกว่า ฮิวดีฮิวเด่น
มันบ่นเฮียครับเนี่ย
ผมไม่รู้ว่า
สู้ๆครับ
แม่งมันพากูไปตายอ่ะ เฮ้ยยากว่ะเฮ้ยอย่าไปหาระเบิด อย่าไปหาระเบิด ปุ้ม
เอาไปไหนครับเนี่ยไปไหน
เกิดเป็นก็เขาขั้น
อ่ะ
กันตัวเองตายก่อน นั่นกูจะกันตัวเองทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย อู้ หู อู้หูสกละกะละ อุ้ยมึงจะฆ่ากูดิวะ ไปครับ
อ่ะไปครับไป
หนูจะไปเปลี่ยนร่างแม่งเลย แช่แข็ง
สู้ๆครับสู้ๆครับ
มึงฆ่ากู
<laughs> ผมส่งกำลังใจต่ำเลยให้ อ่าโชคดีครับโชคดี
ยิง Goblin ยิง Goblin ไม่กูยิง
ไปครับ
Goblin ที่หมดเลยเนี่ย
แม่ไปนะไม่มีของดรอป
เดี๋ยวเศร้าไปครับ อุ้ยอุ้ยแกตายหิวแม่งก่อน
<laughs>
รักเพื่อนรักเพื่อน
รู้สึกว่าคุณยังมีปัญหาทางสายตาครับ
อ๋อเคลกฮิวมู
อ่ะ นี่ครับ แป๊บแป๊บ
หนึ่งเปิดประตูก่อน ล็อก ล็อก สัตว์ชาวล็อกชาวล็อกกันทั้งทีมไม่เป็นไรชาวล็อกพวกเดียวกัน แล้วบอก quest นี้ทำไงครับ
ทำไงครับ
มึงดูกูดีๆ
อ๋อสู้ๆครับสู้
อุ้ยอุ้ยเละเละเละ
ๆสู้ๆครับ สู้
เละครับ
ๆสู้ๆครับ เอาผมช่วยฮิวให้ผมช่วยฮิวให้
เละ เละ
ผมช่วยฮิวให้
นี่ นี่
ผมช่วยฮิวให้ผมช่วยฮิวให้
อย่างกับจะวานอย่างกับจะวานครับเป็ดเป้
ผมช่วยฮิวครับเนี่ย ผมช่วยฮิวให้แล้ว
มึงตายกูไม่รู้ด้วยอ่ะ ตัวระเบิดมาแล้วอ่ะ
อ๋อครับ ไม่แล้วผมจะส่งไปเป็นกำลังใจ เดี๋ยว เนี่ยครับ
โอ้โหโห
กำลังใจให้
หูเลยอ่ะ
อ่ะนี่ครับกำลังใจ
หูเลยอ่ะดูเลือดกูด้วย มึงฆ่ากูอย่างนี้เลยนะ โอ้โห โหเลยอ่ะโหเลยอ่ะ
อืมหืมเขาฉลาดมากครับ อ่ะ
จะฆ่ากูทำไมครับ
ผมส่งกำลังใจนี่เลย เพื่อร้อนแรงร้อนแรง
ร้อนแรงพ่อ
สู้ๆครับ
มึงกูจะเงินละไเลย ผมรู้คุณอยากได้ damage แรงๆ
เนี่ยครับ
ไปเอาค้อนนี่ damage แรงๆเลยน่ะค้อนน่ะ เชื่อผมมันต้องมีดา <laughs> โหเลย
โอเคครับ damage แรงมาก โคตรเยอะเลยครับ damage
เนี่ยเก็บเลยค้อนเนี่ย
แต่ว่าผมเป็นสายฮิวนะ
ใช่เป็นค้อนสายหิวมึงห้ามใช้
<laughs> โอเคครับผมสาย แทงครับสายแทง
หยิบไป หิวก่อนหิวก่อน
ฮิวครับ
โอเคใช้ได้ตีแรงขึ้น
รู้สึกว่านั่น ไม่ใช่ของผมไม่ใช่เหรอ
Nimede de lang.
บัจะ
From for.
เดี๋ยวอีกสักครู่เออปอเดี๋ยวก็ทีไม่ได้ครับ
เลือดกูเต็มขอโทษที เล่นกูเล่นกู
สู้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 ไอ้งู
พี่โรเล่นกูไง เจ็บดีสัตว์
อย่าฆ่าอย่าฆ่าสัตว์อย่าฆ่าสัตว์
ใจกูยิงไม่สัตว์ อุ้ยอุ้ยเจ็บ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  ดู กู หิวก่อนหิวก่อนกับเกม เฮียวิ่งไปเก็บเลย แล้วดูสภาพกูเดินด้วยโอ้โหเมา